สวัสดีครับนักเรียนครับตอนนี้นะครับนักเรียนอยู่กับคุณครูธเนศ ดินสกุลนะครับกับรายวิชาทัศนศิลป์นะฮะในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5นะครับกับหน่วยการเรียนรู้ที่7นะฮะในเรื่องของรูปแบบงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมต่างๆครับก่อนเข้าเรียนนะฮะรู้จักตัวชี้วัดกันก่อนนะครับตัวชี้วัดข้อที่1ครับวิเคราะห์และเปรียบเทียบงานทัศนศิลป์ในรูปแบบของตะวันออกและรูปแบบตะวันตกครับข้อที่2ครับอภิปรายเกี่ยวกับอิทธิพลของวัฒนธรรมระหว่างประเทศที่มีผลต่องานทัศนศิลป์ในสังคมครับต่อมานะฮะเราจะต้องรู้จุดประสงค์ก่อนการเรียนนะฮะจุดประสงค์ข้อที่1ครับอธิบายงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมตะวันออกได้นะครับซึ่งในวันนี้เกี่ยวกับศิลปะจีนนะฮะข้อ2ครับจัดทำแผนภาพแสดงเส้นเวลาเกี่ยวกับงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมตะวันออกได้นะฮะในเกี่ยวข้องกับศิลปะจีนนะฮะข้อ3ครับชื่นชมงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมตะวันออกนะครับเกี่ยวข้องกับศิลปะจีนเช่นเดียวกันครับก่อนการเรียนครับมาดูผังสาระการเรียนรู้กันนะฮะในเรื่องของรูปแบบงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมต่างๆนะครับงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมต่างๆนะครับเราจะเจาะลึกไปที่งานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมตะวันออกนะครับซึ่งประกอบด้วยศิลปะอินเดียศิลปะจีนศิลปะขอมศิลปะพม่าพุกามและศิลปะไทยครับในวันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กันนะฮะในเรื่องของศิลปะจีนครับ นักเรียนครับตอนนี้นะฮะคุณครูมีภาพหนึ่งภาพซึ่งสวยงามมากนะครับคุณครูอยากให้นักเรียนนะครับสังเกตภาพนี้และตอบคำถามต่อไปนี้ครับคำถามถามว่าจากภาพเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทใดครับใครตอบได้บ้างเอ่ยยกมือขึ้น มีคนตอบได้แล้วนะครับยกมือด้วยนะฮะคำตอบก็คือเป็นงานจิตรกรรมนั่นเองครับไปต่อกันเลยดีกว่าเปลี่ยนภาพแล้วนะครับแต่ยังให้สังเกตผลงานศิลปะเหมือนเดิมนะครับสังเกตภาพนี้และตอบคำถามต่อไปนี้ครับ จากภาพเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทใดครับตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้แล้วยกมือขึ้นครับ โอเคตอบถูกด้วยนะครับเฉลยก็คือเป็นงานประติมากรรมนั่นเองครับยังไม่หมดครับอีกหนึ่งภาพครับสังเกตภาพให้ดีครับภาพนี้ก็ถามว่าเป็นผลงานทัศนศิลป์ประเภทใดครับตอบพร้อมกันเสียงดังฟังชัดครับ ถูกต้องนะฮะเป็นงานสถาปัตยกรรมนั่นเองครับนักเรียนครับจากที่นักเรียนสังเกตภาพนะครับจะเห็นว่างานจิตรกรรมประติมากรรมแล้วก็สถาปัตยกรรมทั้งหมดทั้ง3ภาพนี้นะฮะคือรูปแบบงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมจีนครับนักเรียนครับมาสังเกตภาพต่อดีกว่าผลงานที่นักเรียนเห็นอยู่นี้ครับจากภาพเป็นผลงานทัศนศิลป์ที่มีลักษณะอย่างไรบ้างครับใครรู้แล้วยกมือขึ้น มีคนตอบได้นะครับเฉลยครับเป็นเครื่องปั้นดินเผามีสีน้ำตาลแล้วก็สีดำด้วยเนาะในบางส่วนนะครับไม่มีลวดลายตกแต่งบนภาชนะเลยนะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีสันเรียบๆนะฮะต่อมาครับนักเรียนครับจากที่เรียนสังเกตนะฮะเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยนะฮะมีหลากสีด้วยนะครับแล้วก็นิยมปล่อยให้เนื้อดินมีสีดำนะฮะไม่วาดลวดลายตกแต่งบนภาชนะนะฮะทำการขัดนะฮะจนขึ้นเงาหรือที่เรียกว่าวัฒนธรรมเครื่องปั้นดินเผาสีดำนะฮะวัฒนธรรมนี้นะครับจะรุ่งเรืองบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือของจีนนะครับเราจะเรียกว่าวัฒนธรรมหลงซานนะฮะวัฒนธรรมหลงซานนั่นเองครับนักเรียนครับต่อจากวัฒนธรรมหลงซานครับครูอยากให้นักเรียนนะฮะสังเกตผลงานศิลปะที่อยู่บนจอนะครับมีคำถามด้วยถามว่าผลงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้เนี่ยมีลักษณะอย่างไรครับใครพอรู้แล้วบ้างยกมือขึ้นให้ดูหน่อย เก่งมากเลยนะฮะเฉลยนะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผามีสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวด้วยจากที่ตาเรามองเห็นเนาะนะฮะแล้วก็มีเขียนลวดลายด้วยสีดำ มีลวดลายเพิ่มขึ้นมาแล้วนะน่าสนใจมากเลยนะครับนักเรียนครับจากการสังเกตภาพและตอบคำถามมาเนี่ยนะครับเราจะพบว่าเครื่องปั้นดินเผาที่มีการใช้สีขาวสีแดงสีดำและสีน้ำตาลมีการใช้พู่กันเขียนลงบนภาชนะเป็นลวดลายเลขาคณิตหรือบางครั้งอาจจะเป็นลวดลายของพืชสัตว์แล้วก็ภาพคนเนี่ยเป็นศิลปะในวัฒนธรรมหยางเชา นักเรียนครับจากการที่เรารู้จักวัฒนธรรมหลงซานและวัฒนธรรมหยางเชาแล้วนะฮะเราจะพบว่าเครื่องปั้นดินเผาในวัฒนธรรมหลงซานและหยางเชาเนี่ยมีความต่างกันซึ่งคำถามของครูครับทั้งสองวัฒนธรรมนี้ต่างกันอย่างไรใครรู้แล้วยกมือให้ดูหน่อย มีคนยกมือมาแล้วแสดงว่าตอบได้แล้วใช่ไหมครับงั้นดูคำตอบสิครับว่าถูกหรือเปล่านะฮะคำตอบก็คือเครื่องปั้นดินเผาในวัฒนธรรมหลงซานจะไม่มีลวดลายนะครับแต่ในวัฒนธรรมหยางเชาเนี่ยนะครับจะมีลวดลายสีดำเนาะนิยมเขียนเป็นลวดลายเลขาคณิตนั่นเองครับ ต่อมากันเลยดีกว่าเครื่องปั้นดินเผาหรือศิลปะในวัฒนธรรมหลงซานและวัฒนธรรมหยางเชาเนี่ยนะครับนักเรียนครับเป็นงานศิลปะในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับจำให้ดีนะฮะเป็นงานศิลปะในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับ นักเรียนครับดูผลงานต่อมาดีกว่าสีทองเหลืองอลามแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะฮะนักเรียนสังเกตภาพแล้วเนี่ยผลงานชิ้นนี้มีลักษณะอย่างไรครับใครพอรู้แล้วบ้างยกมือให้ดูหน่อยสิฮะ โอเคมีคนรู้แล้วนะฮะลักษณะก็คือเป็นงานประติมากรรมเนาะต่อมาครับทำจากสำริดแล้วก็มีลวดลายด้วยนะฮะมีลวดลายประดับตกแต่งที่น่าสนใจมากเลยนะฮะผลงานชิ้นนี้ครับนักเรียนครับที่เรียนเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นประติมากรรมที่มีลวดลายต่างๆนะครับสร้างไว้บนสำริดเนาะเช่นลายประแจจีนลายมังกรลายก้อนเมฆลายหน้าสัตว์นะครับประติมากรรมลักษณะนี้อยู่ในราชวงศ์แรกของจีนนะฮะนับถือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับมีอำนาจอยู่ในช่วงประมาณ500 ปีแล้วนะครับมีการขุดพบสุสานที่มีเครื่องสำริดเช่นกลองถ้วยสุราอาวุธแล้วก็เครื่องหยกนะฮะทั้งหมดนี้นะครับเป็นงานศิลปกรรมในสมัยราชวงศ์ชางนั่นเองครับต่อไปเลยดีกว่านะฮะดูผลงานชิ้นนี้แล้วตอบคำถามนะครับสังเกตให้ดีนะฮะผลงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้มีลักษณะอย่างไรครับ มีใครรู้บ้างเอ่ยมีคนยกมือแล้วเก่งมากเลยนะฮะผลงานชิ้นนี้มีลักษณะคือเป็นงานประติมากรรมครับแล้วก็มีลักษณะทำจากสำริดนั่นเองครับสุดท้ายครับมีลวดลายด้วยเห็นไหมฮะลวดลายประดับตกแต่งสวยงามมากนะครับจากนักเรียนสังเกตรูปภาพเมื่อสักครู่ครับเราสังเกตแล้วเนาะมีการฝังโลหะที่มีค่าต่างๆเพื่อให้เกิดลวดลายนะฮะมีอายุยาวนานถึง800 ปีนะครับเป็นยุคของโลหะสำริดบนภาชนะสำริดเนาะเป็นยุคคลาสสิกของจีนเลยนะครับลักษณะผลงานศิลปกรรมแบบนี้นะครับความหมายแบบนี้นะครับนี่คือยุคศิลปกรรมของสมัยราชวงศ์โจวนั่นเองครับเป็นผลงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับสำริดเนาะแล้วก็เรียกว่าเป็นยุคคลาสสิกของจีนจำไว้ให้ดีนะยุคคลาสสิกของจีนคือสมัยราชวงศ์โจวครับผมต่อไปเลยครับต่อมานะฮะสังเกตแล้วนะครับเราเห็นภาพที่เราได้ตอบคำถามแล้วนี่คือผลงานศิลปกรรมของสมัยราชวงศ์ชางและผลงานศิลปกรรมของสมัยราชวงศ์โจวครับประติมากรรมสมัยราชวงศ์ชางและสมัยราชวงศ์โจวมีความต่างกันอย่างไรครับใครพร้อมที่จะตอบแล้วยกมือขึ้นครับ เฉลยนะฮะทั้งสองราชวงศ์นะครับสร้างงานประติมากรรมที่มีลวดลายต่างๆด้วยสำริดนะฮะแต่ราชวงศ์โจวครับจะมีลวดลายที่ซับซ้อนกว่าราชวงศ์ชางนั่นเองครับนี่ก็คือข้อแตกต่างและก็ข้อที่เหมือนกันของศิลปกรรมในสองราชวงศ์นี้นั่นเองครับ ต่อมานะครับมีภาพขึ้นมาแล้วหลายคนรู้แล้วนะฮะว่าภาพนี้คือภาพอะไรเนาะนะฮะให้สังเกตและตอบคำถามดีกว่าถ้ารู้แล้วตอบมาเลยนะฮะว่าผลงานทัศนศิลป์ชิ้นนี้นะฮะมีลักษณะอย่างไรบ้างครับ มีคนตอบมาแล้วนะครับเป็นประติมากรรมรูปคนจำนวนมากหลายคนเลยนะครับแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับทหารนะฮะแต่งกายเหมือนกับทหารจีนสมัยโบราณเนาะ นักเรียนครับจากภาพผลงานที่เรียนเห็นอยู่นะฮะเป็นยุคสมัยนะฮะที่ค้นพบงานประติมากรรมดินเผารูปทหารและม้าศึกขนาดใหญ่เท่าของจริงนะฮะในยุคนี้นะครับมีการยกเลิกระบบศักดินานะฮะแล้วก็มีการทำลายขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็คำสอนของขงจือด้วยนะฮะงานศิลปกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในสมัยนี้คือกำแพงเมืองจีนครับใครรู้จักกำแพงเมืองจีนบ้างยกมือขึ้น ทุกคนรู้จักกันหมดเลยนะฮะงานศิลปกรรมเหล่านี้ครับอยู่ในยุคสมัยราชวงศ์ฉินนั่นเองครับต่อมานะครับนักเรียนสังเกตภาพนี้สิครับเป็นภาพที่สวยงามมากเลยเนาะนะฮะนักเรียนสังเกตแล้วนะครับคุณครูขอถามนักเรียนหน่อยว่าผลงานทัศนศิลป์นี้นะฮะมีลักษณะอย่างไรครับใครรู้บ้างยกมือขึ้น มีคนยกมือนะฮะน่าจะตอบได้แน่นอนนะครับเฉลยครับเป็นงานที่เรียกว่างานทางด้านสถาปัตยกรรมเนาะแล้วก็มีชั้นซ้อนลดหลั่นกันลงมาของเจดีย์นั่นเองเห็นไหมด้านล่างนะครับชั้นใหญ่เลยด้านบนก็ลดหลั่นเล็กลงไปนะฮะนักเรียนครับเจดีย์นี้ชื่อว่าเจดีย์ห่านป่าใหญ่นะครับที่วัดฉือเอินนะฮะเมืองซีอานนะฮะที่ประเทศจีนเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ยังปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบันเนาะแล้วนะครับในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยนะฮะงานศิลปกรรมเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นยุคทองของจีนเลยนะฮะพระพุทธศาสนาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานประติมากรรมด้วยนะฮะนิยมสร้างพระพุทธรูปให้พระวรกายท่อนบนเปลือยเปล่านะครับตามแบบนิยมของศิลปะอินเดียนะฮะนิยมเจาะขุดถ้ำนะครับทำเป็นวัดตามภูเขาเช่นถ้ำตุ้นหวนนะครับถ้ำเทียนหลงซานแล้วก็ถ้ำหลงเหมินนะฮะทั้งหมดนี้นะครับอยู่ในราชวงศ์ถังนะครับนักเรียนครับนักเรียนสังเกตภาพผลงานชิ้นนี้สิครับเป็นผลงานอย่างไรเอ่ยใครรู้บ้างว่างานทัศนศิลป์ที่มีลักษณะต่อไปนี้เนี่ยเขามีลักษณะอย่างไรบ้างลองตอบเป็นข้อสิครับใครรู้แล้วยกมือขึ้นครับ มีคนรู้แล้วนะฮะเฉลยก็คือเป็นงานจิตรกรรมครับแล้วก็เป็นภาพเกี่ยวกับภาพทิวทัศน์นั่นเองครับ นักเรียนครับจากผลงานจิตรกรรมทิวทัศน์ที่เราได้ตอบคำถามกันไปเมื่อสักครู่นะฮะจะอยู่ในยุคสมัยที่เป็นผลงานจิตรกรรมเนี่ยเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของจีนเลยนะฮะมีจิตรกรเกิดขึ้นมากมายในยุคนี้นะฮะโดยถ่ายทอดรูปแบบเนื้อหาแบบสัจจนิยมและจินตนิยมครับผลงานโดดเด่นส่วนใหญ่เป็นผลงานภาพวาดทิวทัศน์นั่นเองครับซึ่งนะฮะเป็นอยู่ในสมัยราชวงศ์ซ่งนั่นเองครับผลงานที่เห็นอยู่นะฮะเป็นภาพท่องเที่ยวไปในระหว่างขุนเขาและลำธารนะฮะผลงานของฝั่งกวนนะฮะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงมากเป็นจิตรกรรมทิวทัศน์สมัยราชวงศ์ซ่งซึ่งเป็นผลงานที่โด่งดังมากนั่นเองครับต่อมาครับนักเรียนครับเรารู้จักศิลปะในสมัยราชวงศ์ชางสมัยราชวงศ์โจวสมัยราชวงศ์ฉินสมัยราชวงศ์ถังแล้วก็ศิลปะในสมัยราชวงศ์ซ่งกันแล้วนะครับทั้งหมดนี้เป็นศิลปกรรมจีนที่อยู่ในสมัยประวัติศาสตร์นั่นเองครับ นักเรียนครับเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครูมีคลิปวิดีโอนะฮะในเรื่องของศิลปะจีนในสมัยประวัติศาสตร์มาให้นักเรียนชมนะฮะใครพร้อมแล้วบ้างครับยกมือขึ้นถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอกันเลยดีกว่าครับ
ศิลปะจีนสมัยประวัติศาสตร์ ศิลปะจีนสมัยประวัติศาสตร์ เป็นช่วงแห่งการพัฒนาประเทศเป็น 4 ยุค คือ ยุคหิน ยุคหยก ยุคทองแดง และยุคโลหะ โดยแบ่งสมัยของศิลปะจีนที่สำคัญดังนี้ 1. สมัยราชวงศ์ชาง เป็นราชวงศ์แรกของจีน นับถือเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ มีการขุดพบสุสานที่มีเครื่องสำริด เช่น กลอง ถ้วยสุรา อาวุธ ตลอดจนเครื่องหยก ในยุคสมัยนี้มีการสร้างสรรค์ลวดลายต่างๆบนเครื่องสำริด เช่น ลายประแจจีน ลายมังกร ลายหน้าสัตว์ และลายก้อนเมฆ ลายเหล่านี้ได้กลายมาเป็นต้นแบบของลายประเพณีในเวลาต่อมา 2. สมัยราชวงศ์โจว ถือว่าเป็นยุคคลาสสิกของจีน เป็นยุคของโลหะสำริด บนภาชนะสำริด มีการฝังโลหะที่มีค่าต่างๆ เพื่อให้เกิดลวดลาย 3. สมัยราชวงศ์ฉิน พระเจ้าฉินสื่อหวง หรือจินซี ทรงยึดหลักการปกครองตามหลักนิติกรรมของซุนจื้อ ทรงยกเลิกระบบศักดินา งานสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นในสมัยนี้ คือกำแพงเมืองจีน The Great Wall โดยมีความยาว 6,700 ถึง 10,000 กิโลเมตร จึงได้รับยกย่องเป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีการค้นพบงานประติมากรรมดินเผา รูปทหารและม้าศึกขนาดใหญ่เท่าของจริง ในสุสานของพระเจ้าฉินสื่อหวง เป็นชุดนักรบ สวมเสื้อเกราะและถืออาวุธของจริง 4. สมัยราชวงศ์ถัง เป็นยุคทองของจีนและพระพุทธศาสนา งานด้านจิตรกรรมและประติมากรรมในยุคนี้นิยมถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ งานสถาปัตยกรรมที่ยังปรากฏให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน เช่น เจดีย์ห่านป่าใหญ่ สร้างจากไม้ก่อด้วยอิฐ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา โดยตัวองค์พระเจดีย์มีแผนผังสี่เหลี่ยม มีรูปลักษณ์คล้ายฝักข้าวโพด และคล้ายกับสถูปของพุทธเจดีย์ที่พุทธคยาในอินเดีย แบ่งเป็น 7 ชั้น งานด้านประติมากรรม นิยมสร้างพระพุทธรูปให้พระวรกายท่อนบนเปลือยเปล่า ตามแบบนิยมของอินเดีย แต่ท่าทางการเคลื่อนไหวอ่อนช้อย 5. สมัยราชวงศ์ซ่ง เป็นสมัยที่ผลงานจิตรกรรมเจริญรุ่งเรืองสูงสุด ส่วนงานด้านประติมากรรมได้ลดน้อยลง สำหรับงานจิตรกรรมมีจิตรกรเกิดขึ้นมากมาย มีการถ่ายทอดรูปแบบเนื้อหาแบบสัจนิยมและจินตนิยม ผลงานที่โดดเด่นคือ ภาพทิวทัศน์
นักเรียนครับหลังจากชมคลิปวิดีโอแล้วมีใครเข้าใจมากขึ้นไหมเอ่ยไหนใครเข้าใจมากขึ้นยกมือให้ครูดูหน่อยครับโอเคเยี่ยมมากครับทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าไม่เข้าใจนะฮะสามารถย้อนชมคลิปวิดีโอได้อีกนะครับ นักเรียนครับจากที่เราเรียนเกี่ยวกับศิลปะจีนไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าศิลปะจีนเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ยุคสมัยอย่างไรบ้างนะฮะเริ่มจากเราสามารถแบ่งศิลปะจีนได้เป็น2ยุคเนาะคือสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะครับกับศิลปะจีนสมัยประวัติศาสตร์นะครับขอให้มาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก่อนนะครับสามารถแยกย่อยได้ดังต่อไปนี้ครับคือศิลปะที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมหลงซานและก็ศิลปะที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมหยางเชานะฮะและในสมัยประวัติศาสตร์นะครับงานศิลปกรรมในสมัยประวัติศาสตร์นะครับจะเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ชางราชวงศ์โจ ราชวงศ์ฉินราชวงศ์ถังราชวงศ์ซ่งนั่นเองครับจะเห็นว่าในแต่ละส่วนแต่ละยุคสมัยนะครับก็มีรูปแบบงานศิลปกรรมที่แตกต่างกันออกไปซึ่งในที่แตกต่างกันนี้ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับนักเรียนครับศิลปะจีนนะฮะจะเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยราชวงศ์นะฮะต่อมานะครับเป็นแหล่งอารยธรรมเก่าแก่แล้วก็สำคัญมากไม่แพ้ศิลปะชาติอื่นๆเลยนะครับแล้วก็มีวิวัฒนาการทางทัศนศิลป์อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับแล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมของตนเองและอิทธิพลทางศิลปกรรมแก่ประเทศต่างๆในเอเชียได้เป็นอย่างดีเลยครับ นักเรียนครับจากที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะครับครูจะมี3คำถามนะครับแต่ละคำถามจะให้เวลา3วินาทีในการคิดนะฮะใครตอบได้ยกมือตอบก่อนเสียงดังฟังชัดจะดีมากเลยนะครับเริ่มคำถามที่1นะฮะวัฒนธรรมหลงซานนิยมสร้างภาชนะเครื่องปั้นดินเผาแบบใดเอ่ยใครตอบได้ยกมือขึ้น มีคนยกมือมาแล้วนะฮะเฉลยเลยดีกว่านะครับเฉลยเลยก็คือนะฮะสร้างภาชนะเครื่องปั้นดินเผาสีดำนั่นเองครับใครไม่ทันข้อนี้มาต่อที่ข้อต่อไปดีกว่านะครับคำถามถามว่าจากภาพเป็นผลงานศิลปะที่นิยมสร้างขึ้นในสมัยใดติ๊กตอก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 เฉลยนะฮะเป็นผลงานศิลปะในสมัยราชวงศ์ชางนั่นเองครับใครที่ตอบไม่ทัน2ข้อมีข้อแก้ตัวครับดูภาพให้ดีนะฮะคำถามถามว่า ประติมากรรมดินเผารูปทหารและม้าศึกในสมัยราชวงศ์ฉินขุดพบอยู่ที่ใดในประเทศจีนครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยนะฮะแนวคำตอบก็คือในสุสานของพระเจ้าฉินซีหวงนะฮะหรือเรารู้จักว่าฉินซีฮองเต้นั่นเองครับใครตอบถูกทั้ง3ข้อยกมือขึ้น โอ้โหทั้งห้องเลยนะฮะเพราะฉะนั้นปรบมือให้ตนเองหน่อยครับเก่งมากยอดเยี่ยมมากเลยครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรานะฮะจะมาจำแนกลักษณะเด่นนะฮะของรูปแบบงานทัศนศิลป์ของวัฒนธรรมจีนกันนะครับคุณครูมีตารางจำแนกมาให้เพื่อให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับช่องที่1ครับคือยุคสมัยนะฮะช่องตรงกลางครับคือประเภทของงานทัศนศิลป์นะฮะและสุดท้ายคือลักษณะของผลงานนะครับเดี๋ยวเรานะฮะมาจำแนกไปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นักเรียนครับยุคสมัยที่1ครับวัฒนธรรมหลงซานครับเป็นประเภทงานทัศนศิลป์ประเภทใดเอ่ย เก่งมากนะฮะประเภทประติมากรรมนะฮะแล้วมีลักษณะผลงานอย่างไรครับ มีคนตอบมาแล้วนะฮะลักษณะของผลงานก็คือเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีหลากสีนะฮะแต่นิยมปล่อยให้เนื้อดินมีสีดำเนาะแล้วก็ไม่มีการวาดลวดลายตกแต่งบนภาชนะนะครับยุคสมัยต่อมาครับคือยุคสมัยวัฒนธรรมหยางเชานะฮะเป็นประเภทของผลงานทัศนศิลป์ที่เกี่ยวข้องกับงานประติมากรรมเนาะลักษณะของผลงานครับก็เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีการใช้พู่กันเขียนลงบนภาชนะเป็นลายต่างๆโดยสีดำนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลายเกี่ยวกับเลขาคณิตนั่นเองครับต่อมาเลยดีกว่าคือราชวงศ์ชางนะฮะประเภทของงานทัศนศิลป์ในราชวงศ์ชางนั้นนะฮะเป็นประเภทของงานประติมากรรมที่เห็นเด่นชัดมากเลยนะฮะลักษณะของผลงานนะครับสร้างด้วยสำริดมีลวดลายต่างๆนะฮะมากมายเลยเนาะต่อมาครับราชวงศ์โจครับราชวงศ์โจนั้นนะฮะเราจะเน้นไปที่งานประติมากรรมเช่นเดียวกันนะฮะลักษณะของผลงานครับจะฝังโลหะที่มีค่าต่างๆเพื่อให้เกิดลวดลายที่ซับซ้อนเป็นเอกลักษณ์ของราชวงศ์โจนั่นเองครับต่อมาครับคือราชวงศ์ฉินครับประเภทของงานทัศนศิลป์ในราชวงศ์ฉินนะฮะนักเรียนคิดว่าเริ่มจากงานประเภทใดดีฮะโอเคถูกต้องนะฮะงานประติมากรรมครับลักษณะของงานประติมากรรมในราชวงศ์ฉินนะฮะจะเป็นดินเผารูปทรงทหารแล้วก็ม้าศึกนะครับแต่ในราชวงศ์ฉินลักษณะผลงานทัศนศิลป์เด่นๆยังไม่หมดแค่งานประติมากรรมนะครับลักษณะเด่นก็คืองานสถาปัตยกรรมด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกำแพงเมืองจีนนะครับที่มีความยาวมากที่สุดในโลกเลยนะครับแล้วต่อจากราชวงศ์ฉินแล้วครับเป็นยุคสมัยใดของจีนครับ มีคนตอบถูกยกมือมาแล้วนะฮะนั่นก็คือราชวงศ์ถังนั่นเองครับประเภทของงานทัศนศิลป์ในราชวงศ์ถังนะฮะเกี่ยวข้องกับงานประติมากรรมเช่นเดียวครับที่เป็นความโดดเด่นเลยก็คือมีการสร้างพระพุทธรูปให้พระวรกายท่อนบนเปลือยเปล่าตามแบบนิยมของอินเดียครับและงานสถาปัตยกรรมในราชวงศ์ถังนะฮะมีลักษณะของผลงานคือ สร้างซ้อนกันหลายชั้นนะครับแล้วก็มีความลดหลั่นกันลงไปอย่างน่าสนใจทีเดียวครับสุดท้ายครับคือยุคสมัยใดที่เราเรียนกันในวันนี้ครับ เก่งมากเลยตอบถูกนะฮะราชวงศ์ซ่งนะฮะประเภทของราชวงศ์ซ่งนะครับเรามาดูที่งานจิตรกรรมดีกว่าเนาะเป็นยุคทองของจิตรกรรมจีนเลยนะฮะลักษณะผลงานครับนิยมวาดภาพทิวทัศน์โดยถ่ายทอดรูปแบบเนื้อหาแบบสัจจนิยมและจินตนิยมนั่นเองครับนี่คือการจำแนกลักษณะต่างๆที่โดดเด่นในแต่ละยุคสมัยของงานศิลปกรรมจีนครับต่อมาครับนักเรียนครับมาถึงช่วงของภาระงานและชิ้นงานนะฮะคุณครูมีงานที่น่าสนใจมาให้พวกเรานะฮะได้ลงมือปฏิบัติกันนะครับใครพร้อมแล้วบ้างยกมือขึ้นครับโอเคทุกคนพร้อมแล้วมาดูโจทย์กันดีกว่าว่าวันนี้ทำอะไรบ้างนะครับในวันนี้นะครับคุณครูจะให้นักเรียนนะครับแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมนะฮะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะจีนและเตรียมวัสดุอุปกรณ์รวมทั้งวางแผนขั้นตอนในการปฏิบัติงานนะครับนักเรียนแต่ละกลุ่มนำข้อเสนอศิลปะจีนมาสรุปเป็นแผนภาพแสดงเส้นเวลาศิลปะจีนนะครับพร้อมตกแต่งให้สวยงามครับดังตัวอย่างที่อยู่ด้านข้างต่อไปนี้ครับใครที่คิดว่าทำได้บ้างยกมือขึ้น ทุกคนยกมือพร้อมกันนะครับอีกหนึ่งคำถามครับก่อนทำงานใครพร้อมแล้วบ้างครับโอ้โหพร้อมครับพร้อมค่ะเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพร้อมแล้วลงมือปฏิบัติงานได้เลยครับ นักเรียนครับหลังจากนักเรียนนะครับลงมือปฏิบัติงานชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูนะฮะขอชื่นชมทุกคนเลยที่ปฏิบัติงานอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าสู่การสรุปหลักการหลังการปฏิบัติงานกันดีกว่านะครับศิลปะจีนนั้นสามารถสรุปนะฮะโดยแบ่งเป็น2ยุคสมัยใหญ่ๆนะฮะได้แก่ศิลปะจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะฮะเป็นงานเครื่องปั้นดินเผาสีดำและงานเครื่องปั้นดินเผาที่ใช้พู่กันระบายสีนะฮะนี่ก็คืองานศิลปกรรมในยุคจีนก่อนสมัยประวัติศาสตร์ครับอีกหนึ่งสมัยครับศิลปะจีนสมัยประวัติศาสตร์ครับมีหลายรูปแบบนะครับทั้งเครื่องสำริดมีกำแพงเมืองจีนประติมากรรมดินเผาจิตรกรรมและประติมากรรมถ่ายทอดพุทธประวัติและภาพทิวทัศน์นะฮะจะสังเกตว่าแต่ละยุคสมัยนั้นก็จะมีเอกลักษณ์และลักษณะที่ต่างกันออกไปนะครับล้วนแล้วแต่แสดงถึงความรุ่งโรจน์ของจีนในแต่ละยุคสมัยนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นความสวยความงามจึงโดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับนักเรียนครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะจีนและได้ลงมือทำชิ้นงานของตนเองไปแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะฮะออกมานำเสนอผลงานของตนเองนะครับอธิบายข้อมูลเกี่ยวกับศิลปะจีนนะครับโดยเพื่อนๆและครูจะร่วมกันประเมินผลนะฮะและให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะฮะเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นนะฮะพร้อมทั้งนะฮะจะได้ช่วยการพัฒนาตนเองนะฮะแล้วก็พวกเราเนี่ยจะพัฒนาไปพร้อมกันนะครับใครพร้อมแล้วบ้างยกมือขึ้นครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปนำเสนอผลงานกันเลยครับ นักเรียนครับเมื่อนำเสนอผลงานเสร็จแล้วนะครับต่อมาเนี่ยครูอยากให้นักเรียนนะฮะดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆสักเล็กน้อยนะฮะเป็นแผนภาพแสดงเส้นเวลาศิลปะจีนนะฮะ เห็นแล้วนะครับเริ่มจากวัฒนธรรมหลงซานวัฒนธรรมหยางเชาราชวงศ์ชางราชวงศ์โจวราชวงศ์ฉินราชวงศ์ถังและราชวงศ์ซ่งนะฮะทำแบบนี้เราจะได้เห็นและเข้าใจเส้นเวลาของราชวงศ์จีนรูปแบบศิลปกรรมในช่วงเวลาต่างๆและก็พัฒนาการของศิลปะจีนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนั่นเองครับ นักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูเกณฑ์การประเมินผลงานดีกว่านะครับระดับการประเมินผลงานมีทั้งหมด4ระดับนะฮะดูเริ่มจากระดับ4ก่อนเลยนะครับถ้าอยากได้ระดับ4ครับแผนภาพแสดงเส้นเวลาจะต้องครบทุกยุคสมัยครับแสดงภาพผลงานตัวอย่างครบทุกยุคสมัยและแสดงระยะเวลาของยุคสมัยครบถ้วนครับแล้วในระดับคุณภาพ3ครับแผนภาพแสดงเส้นเวลาครบทุกยุคสมัยครับแสดงภาพผลงานตัวอย่างครบทุกยุคสมัยแสดงระยะเวลาของยุคสมัยแต่ไม่ครบถ้วนจะได้คุณภาพ3นั่นเองครับต่อมาครับคุณภาพ2ครับนักเรียนจะต้อง ทำแผนภาพแสดงเส้นเวลาให้ครบทุกยุคสมัยแสดงภาพผลงานตัวอย่างถ้าไม่ครบเนี่ยอยู่ในคุณภาพ2ครับและคุณภาพ1ครับแผนภาพแสดงเส้นเวลาไม่ครบในยุคสมัยใดๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครูเชื่อว่างานชิ้นนี้ทุกคนต้องอยู่ในระดับ4แน่นอนครับครูเป็นกำลังใจให้นะฮะนักเรียนครับในวันนี้เราได้เรียนรู้และได้ลงมือทำชิ้นงานเกี่ยวกับรูปแบบของงานทัศนศิลป์ของศิลปะจีนไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลและอาจจะศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านศิลปะจีนนะครับนักเรียนอาจจะคัดเลือกผลงานของเพื่อนในชั้นเรียนนะครับที่ได้ทำในวันนี้นะฮะไปติดป้ายนิเทศโรงเรียนก็ได้ผลงานที่สวยงามนี่ฮะหรืออาจจะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายภาพให้เรียบร้อยนะครับโพสต์ลง Facebook Twitter Instagram เผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับศิลปะจีนในวันนี้นะฮะก็จบลงเพียงเท่านี้ในศิลปะอื่นๆของวัฒนธรรมตะวันออกยังมีอีกหลายศิลปะเลยเราจะมาพบกับครูธเนศในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ